สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ในช่วงวีคสุดท้าย แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งเลยว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชม มีสติในการรับฟังใช้ชีวิตให้อยู่กับความเป็นจริงที่คุณกำลังประสบพบเจอ อย่าเชื่อหรืองมงายจนมากเกินไปนะคะ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์นะคะ มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวส์เวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูกับคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก่อนเลย ความรักคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างไรบ้างในช่วงวีคสุดท้ายของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด จริงๆอ่ะ ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยอ่ะ มันคือมีคนมามอบความรักให้กับคุณแหละ แต่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมอ่ะ ใช้ชีวิตเหมือนคนเบื่อหน่าย เบื่อโลก เบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนเข้ามาแต่เราเมินเขาอ่ะ เราดูไม่สนใจเขาหรือว่าเรามีฟอร์มจัดจนเกินไปอ่ะ แล้วก็ไพ่ The Wheel of Fortune คนคนนี้จะมี จะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเขาเลย หรือว่าเจอกันในครั้งแรกอ่ะ มันจะมี energy ของการไม่ชอบ แต่ว่ามันจะต้องมีหลายสถานการณ์หลายเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและเขาต้องมาเจอกัน ซึ่งไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ย เป็นไปได้สองทิศสองทางก็คือ หนึ่ง คุณกับเขาอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแหละ หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาคุ้นมาก่อน หรือเป็นคนเก่าก็ได้ คนคุยเก่า คนรักเก่าอะค่ะ หวนกลับมาในช่วงเดือนกรกฎาคม หรืออีกนัยยะหนึ่งไพ่ The Wheel of Fortune นั่นหมายความว่า คุณเจอกันแล้วรู้สึกคุ้นเคยกันมาก แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ชอบเขาเอาซะเลย ในช่วงเดือนกรกฎาคม แล้วก็ไพ่ Judgment คุณหลีกเลี่ยงการพบเจอนี้ไม่ได้ เพราะว่าไพ่ The Wheel กับไพ่ Judgment หมายถึงโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โชคชะตาที่ทำให้คุณกับเขาต้องมาเจอกัน หรือต้องมานั่งพูดคุยกัน บางคนอาจจะข้องเกี่ยวกันในเรื่องหน้าที่การงาน หรือบางคนเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมาพูดคุยกัน หรือว่ามาสานสัมพันธ์กัน และเท่าที่ดูแล้ว เขาดูพยายามที่จะเข้าหาชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภมากๆเลย แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็บางคู่บางคนมีโอกาสที่คุณจะยอมแพ้กับความพยายามของเขา หรือว่าเปิดโอกาสให้กับเขาเข้ามาในช่วงเดือนถัดไปนั่นเอง ก็เรียกง่ายๆว่าคุณจะยอมแพ้จากรูปตื้อของเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดมีโอกาสได้เจอ คู่ที่เป็น twin flame หรือคู่ที่เข้ามาเพราะโชคชะตาหรือคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้รู้สึกใจหวั่นไหวตั้งแต่ครั้งแรก แต่คุณจะรู้สึกดีเมื่อได้ทำความรู้จักเขาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ โอเค จบไปแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภ คุณเจอเรื่องราวความรักแบบไหนมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ สี่เหรียญ สี่เหรียญจะเรียกว่าเป็นความยึดติดก็ได้ แล้วก็ไพ่ The Magician The Magician คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในอดีตที่ผ่านมา คุณน่าจะ move on จากความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ หรือไม่สามารถหลุดจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนออกมาได้ อืม ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Moon ทั้งๆที่ในใจลึกๆเนี่ย ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะรู้สึกว่าการเข้ามาของเขาเนี่ย มันคือมีผลประโยชน์แน่ๆ มีเรื่องของการหลอกให้รักแน่ๆ แต่คุณไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้ แล้วก็ไพ่ The Death ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยตัดจบเขาไปแล้วด้วยนะ คือคุณเลือกที่จะใจร้ายกับตัวเอง ไม่รักเขาต่อ แล้วก็ตัดจบเขาไป แต่ก็ยังไม่สามารถ move on จากใครคนนั้นได้ ความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมามันเหมือนจะสบายๆ เหมือนจะง่าย เหมือนจะมีแค่ตัวเรา แต่ภายใต้จิตใต้สำนึกลึกๆของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ย มันมีใครอีกคนหนึ่งแฝงอยู่ภายในจิตใจที่ทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายใจ ไม่เป็นตัวของตัวเองและไม่สามารถ move on ออกไป เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ มันเหมือนคุณจะยังคิดถึงเขาคนนี้ซ้ำๆ ฝันถึงเขาคนนี้ซ้ำๆ แล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ สี่ดาบนั่นแสดงว่า จริงๆคุณน่าจะเลิกกับเขาไปแล้วแหละ หรือว่าไม่มีการพูดคุย ไม่มีการติดต่อไปแล้วแหละ ต่างคนต่างอยู่ไปแล้ว แต่ว่ามันยังคงมีแค่ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภที่ยังคิดถึงเขาอยู่ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands คุณเริ่มที่จะมองอนาคตมากขึ้น คุณเริ่มที่จะคาดหวังว่าชีวิตฉันจะต้องมีคนที่ดีกว่านี้เข้ามา เริ่มที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนดาบนั่นหมายความว่าเป้าหมายของคุณมันชัดเจนมากขึ้นว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้น ในช่วงหลังจากนี้ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ คิงไม้เท้า คิงไม้เท้าคือคุณเริ่มกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง เริ่มมี power เริ่มมี energy ของการใช้ชีวิต เริ่มมีสีสันในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณไม่ได้หม่นหมองเหมือนช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้ว และไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ แปดเหรียญ คือคุณพยายามอย่างหนักเลยในการที่จะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น มันไม่ได้หมายความว่าคุณพยายามดีขึ้นในแค่ภาวะจิตใจนะ คือเรื่องของคุณภาพชีวิตคุณก็พยายามที่จะใช้มันเป็นอย่างดีในช่วงนี้ค่ะ และไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่ ว้าว Two of Wands Two of Wands ในที่นี้ก็คือมีโอกาสที่มีความรักครั้งใหม่เข้ามา บางคนคือได้เจอแล้ว หรือบางคนกำลังจะได้เจอ ซึ่งคุณกับเขาเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทาง และเท่าที่ดูแล้วความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย ดูเหมือนกับว่าคุณไม่ได้เทใจให้กับเขาซะทีเดียว คุณรักแบบระมัดระวัง คุณค่อยเป็นค่อยไป คุณค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความเข้าใจแบบระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยเจ็บอีกครั้งหนึ่ง ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยขึ้นมาทำไมเนี่ย อ้าว ก็ยังขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย <laughs> คือเรามองว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย เรามองว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณน่ะ บอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่ซีเรียสจริงจัง แล้วคุณก็เหมือนกับว่าพยายามบอกให้ตัวเองผ่อนปรนกับตรงนั้นน่ะ และ และในขณะเดียวกัน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ ก็เรียกง่ายๆว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภณเวลาเนี้ยคุณเห็นคุณค่าของตัวเองแบบ แท้จริงเลยอะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟ ซะส่วนใหญ่ค่ะ อ่ะ แล้วก็มีชาวธาตุลมด้วยนะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะ ว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนั้น และเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ ต้องมาดูกันว่าคุณรู้สึกตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับคนใหม่หรือคนเก่ากันแน่ เรามาดูกัน ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ผูกพัน งานหนัก อันนี้น่าจะเป็นคนใหม่ energy เป็นคนใหม่ๆ หรือว่าความรู้สึกใหม่ๆ ไพ่ผูกพันขึ้นมานั่นแสดงว่าการที่คุณได้เจอเขาคนนี้ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจของคุณเลยคือ มันรู้สึกคุ้นเคยกัน มันรู้สึกผูกพัน ถึงแม้ว่ามันจะลำบากในช่วงแรกๆนะ ที่จะเปิดใจรับเขาเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันคือเขาอาจจะเป็นแสงอะ แสงที่ทำให้คุณเห็นว่า โอ้ การที่ได้พูดคุยกับเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมันได้ปลดล็อก มันได้มีใครบางคนอยู่เคียงข้าง มันไม่รู้สึกเหงา ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และลึกๆแล้วคุณก็มีแรงปรารถนาแสดงว่าคุณค่อนข้างคลั่งไคล้ในตัวเขาเลย คุณค่อนข้างตกหลุมรักเขาอย่างจังแหละ แต่เพียงแค่ว่าคุณไม่เร่งรีบ ตอนนี้มันเป็นการร่วมแรงร่วมใจก็แสดงว่าคุณให้ความร่วมมือกับเขากับความสัมพันธ์นี้ และคุณเองก็รู้สึกว่าเขาก็ให้ความร่วมมือกับความสัมพันธ์นี้ คุณดูมีความสุข แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะถลำลึก คำว่าถลำลึกก็หมายถึงการผูกพันทางด้านร่างกายอะไรเงี้ย คุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมไปถึงขั้นนั้น ในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ครอบครัว เหมือนคุณกำลังเรียนรู้กันและกัน ทั้งพื้นฐานครอบครัวของเขา พื้นฐานครอบครัวของคุณ การใช้ชีวิตของเขา การใช้ชีวิตของคุณ คุณพยายามที่จะเรียนรู้เขาให้ลึกมากๆ เพื่อที่พร้อมจะไปต่อ อ่ะ แสดงว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขาแล้ว คราวนี้เรามาดู energy ของเขานะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไร กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่มุทะลุ จริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดระวังอ่ะ คือเขารู้สึกว่าเขามีแรงดึงดูด กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภมากๆ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาเองก็เหมือนแปลกใจนะที่คุณกับเขาเข้ากันได้มากๆเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันหรือบางคนก็คือไม่มีเวลาให้กัน แต่ตัวเขาก็ดูเหมือนพร้อมที่จะเข้าหาชาวราศีพฤษภอยู่ตลอดเวลา ไพ่สิ้นสุดเหมือนคนใจเจ็บมาเจอกัน คุณก็อาจจะเพิ่งจบมา เขาก็อาจจะเพิ่งจบมา แต่ตัวเขาเองอ่ะมันคือจบไปแล้วไงกับความสัมพันธ์เก่า หรือว่าไม่ได้มาไม่ได้ไปนึกถึงมาแล้ว ณ ตอนเนี้ยเขาแค่รู้สึกว่าชอบคุณเพราะว่ามันมีมันมี energy ของความเข้ากันได้ และไพ่เอื้อเฟื้อขึ้นมาแสดงว่าในมุมที่เขามองชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ยเขารู้สึกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนใจดีที่คิดมาก <laughs> เป็นคนใจดีที่คิดมาก แล้วมันทำให้เขารู้สึกอยากดูแลอยากปกป้อง แล้วก็อยากเติมเต็ม เขาอยากเติมเต็มให้ทั้งกับคุณ แล้วก็อยากเติม แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเติมเต็มตัวเขาด้วยเหมือนกัน ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่สร้างสรรค์ เรามองว่าเขาเป็นคนที่มีไอเดียหรือว่า มีความเพ้อฝันเล็กๆอยู่อะค่ะ มีอะไรเขาดูเหมือนพร้อมที่จะลงมือทำ หรือพร้อมที่จะจัดแจงลงมือทำมันเลย โดยที่ไม่ต้องรีรอ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภอาจจะเห็นได้ว่า เขาเป็นคนที่ดูเร่งรีบในความสัมพันธ์ หรือว่ามีอะไรเขาจะเคลียร์เลยในความสัมพันธ์ค่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภคนที่มีประเด็น ในช่วงวีคสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของคุณ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เพื่อนฝูง ปรุงสูตร แสดงว่าณตอนนี้คุณกับเขายังอยู่ energy ของคนที่แบบคุยกันเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ว่าในช่วงท้ายๆเอ่อ วีคสุดท้ายของเดือนกรกฎาคม มันอาจจะมีการปรับตัวเข้ากันง่ายขึ้น หรือว่ามีการพาไปพบไปเจอเพื่อนฝูงกันมากขึ้น มีการเปิดตัวกันมากขึ้น แล้วก็อะไรที่มันรู้สึกอึดอัดใจกัน มันก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็ยอมรับความเป็นตัวตัวตนของกันและกันมากขึ้น ทั้งความชอบและความไม่ชอบของกันและกัน เพราะฉะนั้นในวีคสุดท้ายอะค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่นักกลยุทธ์ ขอไพ่ขยายนักกลยุทธ์นิดนึง กับไพ่หึงหวง อืม เรามองว่าความสัมพันธ์มีการคืบหน้าแหละ แต่ก็ให้ระวังความหึงความหวงนิดนึงนะ เพราะเท่าที่ดูแล้วเหมือนกับว่าคุณกำลังคบอยู่กับคนที่ขี้หึงอะ ให้ระวังการถูกเข้าใจผิดกับการเข้าสังคม หรืออาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเองก็ได้ที่แบบไปหึงหวงเขาหรือว่าไปเข้าใจผิดเขา เพราะว่าเขามีการเข้าสังคมที่ค่อนข้างกว้าง หรือว่าเขาเป็นคนที่มีสังคมเยอะมีเพื่อนฝูงเยอะนั่นเอง คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือน อยากแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กเหรียญ เก้าถ้วย อ่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ ชาวราศีพฤษภอะเหมือนบางครั้งชอบด้อยค่าตัวเองว่าฉันเป็นแค่คนเล็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเขาจะมามอบความรักให้ฉันแบบจริงจังหรือเปล่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยคือให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วก็คิดให้น้อยลง ให้คุณมีจุดยืนของตัวเองและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย ภาคภูมิใจในตัวเอง คุณจะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิต แล้วก็มีความมั่นใจ ในเรื่องของการมอบความรักหรือรับความรักเข้ามา เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ในช่วงหลังจากนี้เขาจะรักในคุณในความเป็นคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องคิดมาก แค่มีความสุขกับสิ่งที่เป็น หรือยอมรับในสิ่งที่เราเป็นก็พอ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะก่อนที่จะคาดหวังให้ใครบางคนยอมรับในความเป็นเรา คุณต้องยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงวีคสุดท้ายของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ